ก็กราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะสบายดีเสาร์วันเสาร์เด้อทุกท่านเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อพี่น้องเด้อกะ <laughs> มื้อนี้เป็นหุ้น วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะกะ วันเสาร์อาทิตย์วันพักวันผ่อนกะ เฮากะบ่บ่หยุดที่สิให้โชคให้ลาภเนาะพี่น้องเนาะกะ เข้ามาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หมู่เพื่อนที่บ่มีแนวทางเนาะเอาไปเล่นกะ กะ ฝากได้เด้อพี่น้องเด้อกะ มาเบิ่งแนวทาง นิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้ หวานใจให้วิ่งรูดสามเด้อพี่น้องเด้อหวานใจเฮ็ดได้สามเนาะเป็นหุ้น วี ไอ พี หวานใจเฮ็ดได้สาม ก็เจาะให้ สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า แล้ว ตอน จะแจ้งแจ้งอีกรอบเด้อพี่น้องเด้ออันคันฮอบฮอบอันหุ้นหุ้นตอนเช้าเนาะสิมีแบบว่าเฮาสิให้แต่หางเดียวแต่ว่าหวานใจสิเอาแบบว่าเอาตัวเลขแนวอาจารย์กับตัวเลข แนวทางของน้องหวานใจลงในคลิปเดียวกันเนาะเพื่อเอาไปลงที่ที่กลุ่มนำเด้อพี่น้องเด้อขออันแจ้งให้ทราบเนาะก็ให้คนละหางเนาะของส่วนของแนวทางอาจารย์ก็ให้วิ่งรูดสองมื้อนี้เนาะก็ ก็เจาะให้เพิ่นก็เจาะให้สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดเด้อพี่น้องเด้อแจ้งให้ทราบเนาะเพราะว่าเพราะว่าหุ้นตอนเช้าเฮาสิสิวางแนวทางให้คนละหางกะทางที่ดีก็อยากให้วิ่งรูดไปเลยเนาะก็ ก็วิ่งรูดสองแล้วก็วิ่งรูดสามแล้วก็ท่านไหนที่ ส่วนหลายก็อยากให้วิ่งรูดให้เนาะพี่น้องเนาะก็ ตัวตัววิ่งรูดมันจะ เฮาจะแบบว่ามั่นใจกว่าตัวที่เจาะเนาะ <laughs> ก็ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ น้องหวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็อากาศ อากาศเย็นแต่ว่าอยู่ลาวเนาะอากาศเย็นแต่ว่าตะเวนแดดอะจะออกออกมาส่องตอนเช้าๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะก็อากาศก็ดีอยู่เนาะก็เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานก็โอ้ยเนาะหวยลาวก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะหวยลาวเมื่อวานพลาดก็ก็เอาใหม่เนาะรอบมาเอาไอ้โชคลาภกับหุ้นเช้ามื้อนี้เนาะเป็นหุ้น วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นหุ้น วี ไอ พี เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกเด้อหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดสามกับสองเด้อพี่น้องเด้อสองจะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนากรเด้อพี่น้อง ถ้าท่านไหนที่ติดตามช่องธนากรก็น่าจะฮู้เนาะก็มื้อนี้หวานใจให้ให้วิ่งรูดสามแต่อาจารย์ให้สองก็มีหวานใจก็เจาะให้สามก็มีสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามเก้าเนาะพี่น้องเนาะก็เจาะสองเพิ่นก็เจาะให้สองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดแล้วก็สองแปดเด้อท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกับนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้เนาะอันแนวทางที่ให้นี้ก็สามารถเล่นได้ทุกหุ้นเด้อพี่น้องเด้อทุกหุ้นทุกหวยหุ้นน่ะนะก็บ่ว่าสิเป็นหุ้น วี ไอ พี เป็นมื้อนี้จะเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะจะมีแต่หุ้น วี ไอ พี เนาะก็สามารถเอาไปไปลงเล่นได้ทุกหุ้นที่เป็น วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อก็อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะก็ฝากถึงแบบว่าเล่นขอให้มีแบบสติเนาะก็บ่แม่นว่าอันนี้เขาอันนี้ขอเป็นเพียงแต่ว่าแนวทางให้แบบว่าท่านใดที่มักเล่นแต่บ่มีแนวทางเล่นเนาะพี่น้องเนาะก็ลองเอาไปแบบว่าไปพิจารณาเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอขอบใจเด้อท่านที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหวานใจนะก็อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกทุกมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกับนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้เด้อตลอดทั้งวันเลยเด้อพี่น้องเด้อก็เดี๋ยวไปพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะกับช่วงฮานอยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ต้องค่อยๆเว้า <laughs> เดี๋ยวไปลง <laughs> โอเคขอบใจเด้อ